โอ้เป็นจังไดนะเพิ่นไปใช้แล้วเดี๋ยวนี้
นั่น แม่ย่าไล่เมือบ้าน
เมื่อบ้านผู้
อืม
กลับอยู่เมืองชนผู้
กลับไป อยู่หน้าเทิงแหละ
โอ้บ้านเมียบ่
อืม
ผู้เป็นผู้เป็นลูกไผ่น่ะเมื่อบ้านเมียพุ่นเมื่อเมื่อบ้านลูกไผ่พุ่น
อืม อืม
อ่าผู้เป็นผัวเด้ฮะเมื่อนำกัน
อืม มานำกันหมดสอง
เมื่อนำกันเบิดสองคนแต่หึงและ
อืม เออ เมื่อตั้งแต่สิหลัง
ที่ดังพุ่นเป็นหยังเพิ่นคือได้เมื่อละบาด
อืม นั่น เพิ่นได้ลูกเลยเพิ่น ว่า แม่ลูกหาตายย้อนแม่ไม่เท่าคอยว่ะ
เออเพิ่นเว้าหั่นใด
อืม
เอ้าจังว่าแท้
ในการไม่เท่าคอยไรเมื่อว่าอยากเอาผ้าพันไม่เท่าคอย
โอ้
ว่าสิไม้มันเทิดว่ะไม้มันเทิดก็ไม่เท่าคอย
ที่ไม่ ไม่แบบใด
สิไม้เอาเงินเลยละ
เรื่องหยัง ไม่เอา
เนี่ย อืม
ไม่เอาแบบใด
เพิ่นว่าสิไม้เอาเงินหรืองัวงัวสองตัว
อืม เรื่องหยังเพิ่นเว้าน่ะบัดค่าหยังเพิ่นจังไหม
ว่าขาเฮ็ดลูกเพิ่นตาย
โอ้ ค่าเฮ็ดลูกเพิ่นตาย แล้วเจ้าคิดว่าแนวใด
ข้อยก็คิดว่ามันแม่นหยัง ข้อยก็คิดว่านั่นตายคามือซะ
อืม
ซาใบ
อืม คงบ่แม่นแม่ย่าเอาเนาะ
ข้าวข้าวก็บ่ได้ให้ลูกกินนมก็บ่ให้กิน
ไผไผจูดซะนี่
แม่เฒ่าข้อย
แม่เฒ่าเจ้าบ่
อืมแม่เฒ่าข้อยบอกให้คนเมื่อก็บ่คน
ที่มันอยู่พี่ล่ะ อันนี้บ่
อืม
โอ้จูดเลยแม่นบ่แม่แม่เฒ่าเจ้าเป็นคนจูด
อืม
ผ่าเพิ่นได้เด้อได้ลูกบ่
อืม เลือดน่ะเต็มอยู่
เลือดนะ
อืมเหม็น เหม็นเบิดบ้าน
หมิ่นเบิดบ้านเลย
อืม
โอ้แบบว่าเพิ่น เพิ่นได้มาเพิ่นบ่ได้ไปซักนะเบิ่งนี่เนาะ
อืม
เพิ่นได้มาเพิ่นบ่ได้ซัก
แม่เฒ่าบอกคนเมื่อก็ บอกคนเมื่อ
เออ
เพิ่น เสือกว่ะ เว้าแม่เฒ่า
เสือกโลดติ
อืม
เสือกเรื่องของข้อยเรื่องของกูบ่ได้เนาะ อืมพี่น้องเอ้ยเนาะ เงียบเหงาพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งเด้อเนาะ สิให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชม อ่าอยู่ทางหลังบ่จิตเอง ก็เป็นเฮือนที่ทางเอ้ยใบพี่น้องเอ้ยเนาะ กับผู้เป็นผัว อ่าเคยพักอาศัยอยู่ อ่าที่ว่าลูกเราเสียแหละพี่น้องเอ้ยเกิดมาประมาณหกมื้อเนาะ อ่าและเสีย ตอนนี้ เป็นเฮือนห้างและบัดนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาก่อนอื่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ อ่าบ่จิตเองก็ขอกราบทักทายสบายดี เอฟ ซี เบิดสุผู้สู่คน มื้อนี้พบพ้อกับบ่จิตอุทุมพรคือเก่าเช่นเคยมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย อ่าอยู่ที่บ้าน อ่าดงดงพุงเนาะ ก็ เป็น เฮือนของ อ่า สิว่าจังได๋น้องสาวเนาะอ่าน้องสาวของทางอ่าอ้ายอ้ายเถิดบ่ เมื่อก่อนเพิ่นก็พากันมาอาศัยอยู่นี่แหละ แต่ว่าจากที่พังเบิ่งเรื่องราวนี่คือ มีข่าวว่า อ่าหนีไปแล้วว่าซั่นหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ หนีไป จักอยู่ไสก็บ่จิตเองก็ยังบ่จักเนาะเดี๋ยวสิถามไถ่เบิ่ง คนในแถวๆนี้ก่อน ว่าเป็นจั่งใด พอดีว่าทางบ่จิตเองก็ อ่าได้ คือเว้าแน่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะทาง อ่าพ่อลุงเนาะอ่า พระสถานเนาะพี่น้องเนาะ อ่าโปนเนาะเพิ่นได้ฝากเงินมาตั้งแต่กี้พุ่นแหละ ที่แรกว่าสิตั้งจิตตั้งใจ อ่าความตั้งใจของทางพ่อลุงกับป้าเพิ่นน่ะ ว่าสิ อ่าให้พาลูกเต้าเพิ่นไปหาแพทย์หาหมอ และ คือมันเฮาช่วยบ่ทงบ่ทันแหละ เพิ่นก็เลยให้เป็นเงิน อ่าไปรักษา อ่าผู้เป็นแม่ อ่านอกจากนั้นมาก็ เอาเป็นจั่งใดก็ให้ทางบ่จิตเองซื้อข้าวซื้อน้ำมาว่าซั่นนะ ให้เพิ่น อ่า หนึ่งกระสอบพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแต่ว่าบ่จิตเองก็เลยบ่ได้ซื้อมามื้อนี้เพราะว่า คือเว้าแน่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะบ่มั่นใจว่าเราสิอยู่หรือบ่หั้นนะ ก็เลยมาเบิ่งก่อนคันว่าพ่อเพิ่นก็สิ อ่าบอกเพิ่นให้อยู่เนาะ คันว่า อ่าบ่พอเลยก็ ทางพ่อป้าอ่าทางพ่อลุงกับแม่ป้าเพิ่นก็ได้บอกบ่จิตได้แหละว่า สิเฮ็ดจั่งใดหั้นนะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เดี๋ยวสิไปถามไถ่เบิ่งก่อนเนาะว่าเป็นจั่งใด อ่า ไปแต่หึงแล้วบ่ เงียบเหงาพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่ว่า เดี๋ยวสิถ่ายคลิปบรรยากาศให้กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกันเด้อพี่น้องเด้ออยู่ในช่วง อ่าเช้าๆ อ่ามื้อนี้ก็บ่ได้ อันนั้นพี่น้องเนาะบ่ได้ไปดำไร่ดำนาเนื่องจากว่า น้ำเนาะอ่าน้ำเบิด อ่าน้ำเบิดแล้วว่าซั่นหั้นนะ ก็เลย บ่ได้ไป บุกเวียกบุกงานคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้อไปซั่นพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้แหละเนาะก็เครื่องของเพิ่นไปเบิดแล้วเนาะย่าเพิ่นอยู่อยู่บ่เนาะย่าเพิ่นก็เฮือนนี่ทางหลังบ่จิตนี่เป็นเล้าเล้าของย่าเพิ่นคือว่าบ่ถูกต้องปรองดองกันนี่ก็เอ้าก็สิย้อนสาเหตุนี่แหละจึงว่าหนีหนีไป เอฟ ซี หลายๆท่านเพิ่นก็เบิ่งอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ตามที่ทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้อ่าเห็นเนาะว่าเป็นจังไดครอบครัวเพิ่นแต่ว่าก็คือว่าแหละคันสองคนเพิ่นสองผัวเมียเพิ่นฮักแพงกันอ่าต่อไปเรื่อยๆบ่บ่สร้างเด้อาจสิมีความช่วยเหลืออยู่บ่คิดว่านี่แต่ว่าพอมันเป็นแบบนี้แหละอ่าบ่คิดว่าเป็นไปได้ยากเนาะที่ว่าอ่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นสิอ่ายื่นมือเข้ามาช่วยแต่ว่าเว้าความลำบากนี่ลำลำบากอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเว้าความลำบากแต่ว่าย้านเขาเจ้าบ่ฮักแพงกันว่าซั่นน่ะนะอ่าจากที่ฟังเบิ่งเขาเจ้าเว้าอ่าได้ยินทีมงานเว้าก็ได้หั้นนะพี่น้องเอ้ยผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ว่าอยู่หั้นนะเออเนาะพุ่นรถใหญ่มาแล้วพี่น้องเอ้ยอ๋อใหญ่อีหลีเนาะแท้นี่เนาะอืมโอ้สายไฟฟ้าพี่น้องเอ้ยพุ่นเนาะเกาะสายไฟโอ้ยบ่ธรรมดารถหยังอันนี้เนาะคือแท้นี่เนาะพี่น้องเอ้ยมีเงินซื้อเนาะเพิ่นเนาะยอมรับว่ามีเงินดีๆนี่พี่น้องเอ้ยเนาะอืมนี่เฮือนย่าเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะเฮือนย่าเพิ่นที่ว่าอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะฮ่าจักสิไปหาผู้ใดเนาะอันนี้ก็ได้เบิ่งดูอ่าคือเงียบๆแท้พี่น้องเอ้ยเนาะมีเฮือนย่าเพิ่นนี่มีอ่างัวผูกไว้คักแน่กินเอาหญ้ามาใส่นะว่าได้ก็ได้เอ้อเอาเงียบแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะจักสิอ่าว่าจังใดเนาะคือมีเสียงเด็กน้อยมีคนอยู่เฮือนบ่น้อเนาะเฮ้อ มีคนอยู่เฮือนอยู่บ่เอาล่ะสบายดีเออมานี่มานี่ให้ยาดิค่ะ
เนี่ยไปด้านหน้า
ไปดำนา
ซอยไม่เสียว
เออเอาสบายดีล่ะ
ไม่ดี
เออมานี่มานั่งพี่มานั่งสิเออจะเป็นพี่น้องกันกับเพิ่นบ่นี่โอ้เป็นจังไดนะเพิ่นไปใช้แล้วเดี๋ยวนี้
นั่นไม่ยาอะไรเมื่อบ้าน
เมื่อบ้านผู้
อืม
กลับอยู่เมืองชนผู้
กลับไปอยู่หน้าเทิงแหละ
โอ้บ้านเมียบ่
อืม
ผู้เป็นผู้เป็นลูกไผ่น่ะเมื่อบ้านเมียพุ่นเมื่อเมื่อบ้านลูกไผ่พุ่น
อืม อืม
อ่าผู้เป็นผัวเด้ฮะเมื่อนำกัน
อืมมานำการหมดสอง
เมื่อนำกันเบิดสองคนแต่หึงและ
อืม เออเมื่อตั้งแต่สิหลัง
ที่ดังพุ่นเป็นหยังเพิ่นคือได้เมื่อละบาด
อืม นั่นเพิ่นได้ลูกเลยเพิ่นว่าแม่ลูกหาตายย้อนแม่ไม่เท่าคอยว่ะ
เออเพิ่นเว้าหั่นใด
อืม
เอ้าจังว่าแท้
ในการไม่เท่าคอยไรเมื่อว่าอยากเอาผ้าพันไม่เท่าคอย
โอ้ก็เลยเมื่อ
อืม
โอ้แม่ย่าเพิ่นก็ตัดสินใจไล่เมื่อแล้วพี่น้องเนาะ เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์กันแบบนั้นก็ตามที่ เอฟ ซี ได้เห็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อไรเพิ่นเอาหยังเมื่อนี่ล่ะ
เอาเครื่องของของเพิ่น
เอาเครื่องของของเพิ่น
อืมเมื่อ
เพิ่นบ่ได้เว้าหยังเลยเพิ่นเมื่อเลยแม่นบ่
อืม
โอ้
ก่อนที่เมื่อกระดาไม่เท่าอีก
ด่าอีกแล้วว่าจังได๋ล่ะบัดนี้
ด่าว่าให้ไม่เท่าหั่นคุดคุกอันนั้นอันนี้ไปว่ะ
เนาะโอ้บ่แม่ย่าก็เลยไล่เลยเนาะ
อืม
เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าโอ้ยเข้าข้างทางแม่ย่าเด้อบ่จิตเด้อว่าซั่นลูกไผ่เพิ่นคือว่าคือเก่งแท้ว่าซั่นลูกไผ่ก็ได้ว่าซั่นได้เนาะ
อืม
ลูกไผ่เว้าจาเก่งโอ้เพิ่นก็บ่ฮู้ว่าสิมาหรือบ่มาบัดนี้เนาะไปเลยเนาะ
อืม
อืมเฮ็ดเจ้าอยู่เฮือนกับไผซั่นนี่
หึ
อยู่เฮือนกับไผมีแต่เด็กน้อยนี่อยู่น่ะ
อยู่เพื่อนกับเอื้อย
โอ้
เอื้อยเป็นคุณจิรอ
เอ้ยบ่คุณจิรอ
อืม
อ๋อ <laughs> เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยบ่ได้มีไผอยู่เฮือนเลยเฮือนอันน่ะที่ว่าอันน่ะเจิ้นเพิ่นได้ใดก็
เอิ้นเพิ่นป้าใบ
ป้าไหวเนาะ
อืม
เอิ้นเพิ่นป้าไหวแต่อันน่ะผู้เป็นผัวได้จ้ะเพิ่นว่าหยังแน่น้องเพิ่นบ่ได้เว้าหยังบ่ผู้เป็นลูกชายน่ะฟังความเมียเลย
อืม
โอ้ฟังความเมียเลยเพิ่นก็ได้เนาะเมื่อนำเลย
อืม
เมื่อนำเลยเพิ่นว่าได้พี่น้องวันนี้บ่จิตเองก็ขออนุญาตนำในเทื่อที่ก็อาจสิ อ่าถามไทยเพราะว่าบ่จักสิถามไผน้องเอ้ยก็สิว่านี่มาก็บ่พ้อหั้นแหละเนาะอ่าเคยเห็นบ่าวอยู่แล้วป่ะ
เคย
เจ้าชื่อว่าไง
ชื่อเมฆ
เจ้าชื่อเมฆบ่
อืม
โอ้เข้าโรงเรียนอยู่บ่
โรงเรียนบ่ได้เข้าเลิกแล้ว
โรงเรียนบ่ได้เข้าเลิกแล้ว
อืม
อืม สมมุติว่ายามเข้าโรงเรียนก็สิเข้าอยู่บ่นี่ อย่าเลยหรือว่าอย่าเลย
อย่าเลย
คืออย่าเลยเป็นหยังจึงอย่าเลยนี่ อืมขี้คร้านเรียน
อืมมันไกล
มันไกล
อืม
อยู่ไสโรงเรียนน่ะ
อืม
บนโรงเรียนน้องสายไหมอยู่ โอ้ <laughs> หมู่บ้านเพิ่นได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าอยู่กับเอื้อยให้ลำนำหน้าเจ้าของแล้วแหละซั่น เดี๋ยวไว้แท้เนาะ เฮ้อเด้อตอนเพิ่นเถียงกันเจ้าก็อยู่บ่ เพิ่นให้กัน
อยู่
อืม ตาเจ้าเป็นหยังน่ะนะ แน่
อันไม้ทาง
ไม่ทาง
อืมไม่ดีตา
ไม่ดีดตาไปเฮ็ดได้ให้ไม่ดีดตา
อืม ย่างไปหาหน่อไม้ไว้หามันดีตา
โอ้ <laughs> ระวังระวังเนาะ ก็ อืมคือเว้าแน่แหละพี่น้องเนาะมันก็ได้ อ่าบ่มีหยังสักอย่างเลยบัดนี้เนาะอยู่เฮือนเพิ่นเนาะ
อืม
อ่าเอาไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแม่ย่าเพิ่นก็บ่อยู่
ย่าไปดำนาซอยแม่เสี่ยว
กำนาเซมาเซียวไกลบ่แม่ย่าไป
ไกล
ไกล น่ะ เป็นหยังอะนะ แมวคบกัน เป็นตาย้านแท้อันนี้ เหมือนแม่เจ้าบ่เด้อ มันมาถิ่น
บ่แม่นเบิดสอง
เหมือนบ่สอง
อืม
มาห่วงกันเนาะ โอ้ย แม่ย่าเราก็เป็นคนเว้าปึ้งปึ้งปึ้งคือกันเด้พี่น้องเอ้ยเนาะให้แล้วว่ะ คำว่าให้ลูกไผแล้วก็ให้แล้วให้อยู่แล้วเพราะมันบ่พังแม่นล่ะเนาะ เราเว้าสิแหละ ให้ญ้อนมันบ่พังแล้วว่ะ ข้อยบ่แม่นว่าข้อยว่าบ่ให้เลยล่ะว่าล่ะ บอกสอนญ้อนว่าอยากให้เป็นคนหั้นนะพี่น้องเอ้ย อ่าเบิ่งนี่คือสิเว้าป่งๆเนาะลูกไผเรานี่เนาะ
อืม
อืม เถียงคำนะพี่น้องเอ้ยบ่ได้ก็ เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าคือเถียงคำแท้บ่จิตเอ้ยว่าซั่นลูกไผเรานี่ อ่า
เบิดนั่นก็มีพระลงเรือน
วีผ้าบ่
อืม
วีผ้าใส่แม่ย่าเลย
อืม
<coughs> เอฟ ซี เพิ่นก็บอกอยู่ว่าโอ้ยคำเป็นจังไดก็คือเว้าแน่หั้นแหละบ่จิตเอ้ยว่าซั่นคันว่าเจ้ามีโอกาส ได้ไปก็บอกเลาแน่เอ้ยใบ แต่งกันหาขอขมาทางปู่กับย่าได้เนาะ
อืม
อ่าแนวมันสิแม่นเด้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบางสิ่งบางอย่าง อ่าแม่นอยู่คำว่าคำจาสิให้ลูกให้ผัวก็ ผู้เป็นปู่เป็นย่าอยู่หั่นก็เฮาก็บ่ควรเฮ็ดแนวนั้นเนาะ
อืม
อืมผู้บักหำนี่ก็ยังจักแม่นบ่ จักเลยเนาะ อืม เอฟ ซี เพิ่นก็บอกอยู่เนาะแสดงว่าจักยามใดบ่ฮู้เลยบัดนี้เนาะสิเป็นใจแล้วให้ซำใดก็บ่จักเนาะบัดนี้เนาะ อ่าเมื่อเลยเพิ่นเมื่อเพิ่นเพิ่นอยู่กับไผ
อยู่กับลุงเทิด
อยู่กับลุงเทิดบัดนี้เพิ่นมีบ่อนอยู่บ่บัดนี้
บ่ฮู้นำเพิ่นเพิ่นว่าสิไปซื้อดินอยู่นาเทิง
ซื้อดิน
อืม
นาเทิง
อืม
นาเทิงอยู่ไสนาเทิง
นาเทิงอยู่คนอยู่บ่องอ้ายเปลี่ยนเฮาอยู่
อ้าวบ่แม่นอยู่บ้าน เมียบ่ใช่ สิมาซื้ออยู่เถอะ
บ้านมิบ้านเมียเฮาอยู่นาเทิง
บ้านเมียอยู่นาเทิง อืม บ่ได้ไกลบ่จากอยู่นี่ เจ้าเคยไปบ่
ไกล
ไกลบ่อืมเพิ่นสิไปซื้อเพิ่นสิเอาเงินใช้ซื้อเนาะ
อืม
อืม โอ้
ว่าสิมาว่าสิไม้ลุงเทิดว่ะไม้ลุงเทิดก็ไม่เฒ่าข่อย
สิไหม ไหมแบบใด
สิไม้เอาเงินนี่แหละ
เรื่องหยัง ไม่เอา
อืม
ไม่เอาแบบใด
เพิ่นว่าสิไม้เอาเงินหรืองัวงัวสองตัว
อืม เรื่องหยังเพิ่นเว้าน่ะบัดค่าหยังเพิ่นจังไหม
ว่าค่าเฮ็ดลูกเพิ่นตาย
โอ้ ค่าเฮ็ดลูกเพิ่นตาย แล้วเจ้าคิดว่าแนวใด
ข้อยก็คิดว่ามันแม่นอิหยัง ข้อยก็คิดว่านั่นตายคามือซะ
อืม
ซาใบ
อืม คงบ่แม่นแม่ย่าเอาเนาะ
ข้าวข้าวก็บ่ได้ให้ลูกกินนมก็บ่ให้กิน
แม่นบ่
อืม
เออ โอ้ยเนาะจังว่าแท้ เราบ่ได้เอานมให้กินบ่ซั่น
อืม
อืม ซั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ กะบาปกะบาปเด็กน้อยเพิ่นผู้นั้นแหละเนาะ อืมเนี่ยเรื่องมันผ่านไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ แท้ก็แม่ย่าก็บ่ได้เอาเนาะ
อืม
อืมแม่ย่าก็บ่ได้เอา แม่ย่าก็บ่ได้จับบ่ได้บายซะนะเราเคยเราเลยอุ้มอยู่บ่
อืม
ฮะ
เราอุ้มเสือ
เราบ่ได้อุ้ม
อืม
เพราะว่าลูกไผบ่ให้อุ้มเด้นี่เนาะ
อืม
อ่าลูกไผก็บ่ให้อุ้มแล้ว เฮ้ยเนาะ คือสิแนวนั้นแหละซะน้องเอ้ยเพราะว่าบ่าวมามื้อนี้ก็ตั้งใจมาเบิ่ง คือว่าเขาเจ้าอยู่เรือนคันว่าอยู่เรือนก็สิเว้าสิจานำมันน่ะ อ่าเขาเจ้าแหละ แต่ว่าเขาเจ้าบ่อยู่ก็ แล้วไปบัดนี้เนาะ
อืม
จักเฮาสิเว้าสิว่านำไผก็อย่าแล้วบัดนี้เนาะอืม มีแต่เจ้า ไผจะไปนอนอยู่หั่น
บ่มีไผ
อย่าเลย
อืม
อืมเจ้าคือบ่ขึ้นไปนอน
นอนเฮือนหลังใหญ่นี่แหละ
อืม ใกล้กันพี่น้องเนาะใกล้กันบ่ได้ไกลกันนะเออแถว ใกล้ๆกันนี่แหละ
อันนั้นก็เพื่อนเอื้อยคอยอันนั้น
เอื้อนเจ้าเอ้ยเจ้า
อืม
อืม เอื้อนเอ้ยเจ้าเนาะ เออ เจ้านี่เป็นหลานเนาะ
อืม
อืม เป็นหลานของแม่ตู้นี่เนาะโอ้ อ๋ออ๋ออ๋อตอนแรกพวกนี้เรามาเนาะแม่ย่าแม่ตู้เนาะ
อืม
อืม พี่น้องเอ้ยเนาะเอาซันเดอร์ได้เด้อ
อืม
คือสิแนวนั้นมีแต่ว่าเจ้าอยู่เฮือนเผาเฮือนเนาะมานี่เนาะ
อืม
อืม เพื่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิไปเบิ่งก่อนอ่าเลาะรอบๆให้ครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งก่อนว่าเป็นแนวใด บักหลาเพิ่นเว้ามานี่ก็ตามที่เจ้าเคยเห็นเลยเหมือนบ่ตัวเลยบ่ตามที่เห็นเลย อืม เนาะ ไปซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะไปละไปเนาะคือสิแนวนี้ได้เว้าก็สิได้เมื่อได้ได้บัดนี้ก็ได้ อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะอืม อืมนี่เด้เพื่อนชาน อ่าลานแป้น อ่า อ่าที่ทาง อันน่ะ บ่สิงเนาะบ่แม่นบ่สิงบ่สิว่าสิไปหาบ่สิงเนาะ ที่ทางอันน่ะนั่นเอ้าคือมีจูดฉลานี่
ผ่าผ่าเลือดเพิ่นได้ลูก
เฮ้ยมาเบิ่งนี่ก่อน ผ่าบ่
อืมผ่าเลือด
ไผไผจูดฉานี่
แม่เฒ่าข่อย
แม่เฒ่าเจ้าบ่
อืมแม่เฒ่าข่อย
ที่มันอยู่พี่ละ
เมื่อกับคน
อันนี้บ่
อืม
โอ้จูดเลยแม่นบ่แม่แม่เฒ่าเจ้าเป็นคนจูด
อืม
ผ่าเพิ่นได้เด้อได้ลูกบ่
อืม เลือดน่ะเต็มอยู่
เลือดนะ
อืมเหม็น เหม็นเบิดบ้าน
หมิ่นเบิดบ้านเลย
อืม
โอ้แบบว่าเพิ่น เพิ่นได้มาเพิ่นบ่ได้ไปซักนะเบิ่งนี่เนาะ
อืม
เพิ่นได้มาเพิ่นบ่ได้ซัก
แม่เฒ่าบอกคนเมื่อก็ บอกคนเมื่อ
เออ
เสือกว่ะ เว้า
เสือกโลดติ
อืม
เสือกเรื่องของข้อยเรื่องของกู้บ่ได้เนาะ
อืม แล้วก็ว่าชื่อเฒ่าว่าให้หัวมึงนั่นแหละจูดว่ะ
ให้หัวให้หัวมึงนี่แหละจูดดิ
อืม
ว้าว เอาแบบนี้ก็ได้แล้วบ่เอาแล้วนะลูกชายก็ได้เนาะเมื่อรถได้บ่ได้เนาะ
อืม
สิไปทางใดก็ไปเราสิเว้าในนี่แหละ ปาด
เออไปอยู่คันว่า เมียเมียลุงเทิดไป ไปอยู่ นี้จากลุงเทิดเนี่ย แล้วก็ลุงเทิดนะสิไปอยู่น้ำเสียวป้อม
โอ้
เสียวป้อมหินน้ำอ้อย
โอ้
แล้วก็ให้อยู่อยู่
อืมอืมอืม ถือว่า จูดถิ่มเบิดเลยนี่เนาะน้องไปขึ้นไปเบิ่งเทิงไป จูดเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ มีเท่าครับเป็นคนจูดก็ได้ย่าครับ อ่าลูกไผ่บ่ได้จูด ไม่ได้เมียนถือว่าเพิ่นบ่ได้ซุงบ่ได้ซักหยังปะนี่เนาะเพิ่นแบบ
เด็กปะเลย
ปะเลยเนาะ ฮึบพี่น้องเอ้ยให้เอาหยังได้เมื่อ
เอาเบิดเลย
เอาเบิดเลย แต่ว่าเครื่องของของเพิ่นเองนะว่าเอาเมื่อเบิดเลยก็ได้
อืม
คักเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามินขับเบิดได้บ้านนี่ติ เลือดเลือดไหลเลยเนาะ เออเลือดไหล
ได้ลูกในเฮือนเนี่ย
เออได้ดูในเฮือน อ่าเพิ่นบ่ค่อยอนามัยปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ ตามที่ทางพ่อแม่พี่น้องเห็นนั่นแหละแต่ว่าจักสิ เว้าเพิ่นแนวใดอ่าเพิ่นก็บ่อยู่ มื้อนี้ก็เอาตามที่ทางน้องเพิ่นว่าแหละคือสิเป็นตาม ความจริงของทางน้องเมฆเนาะ อ่าน้องเมฆว่า อ่าเครื่องของสาบเชื่อของเพิ่นเอาเมื่อเบิดเลย เพิ่นเมื่อได้ไหลก็น้อง
อันนั้นให้ ให้ญาติของเพิ่นมาแก่มาแก่เอาเมื่อ
เพิ่นเอารถหยังมาเอา
สเล้ง
รถซาเล้ง
อืมรถถีบเพิ่นก็เอาเมื่อ
อืม รถถีบก็เอาเมื่อ ซาเล้งก็เอาเมื่อ
สเล้งหาของ ของญาติเพิ่น
ของญาติเพิ่น
ญาติเพิ่นมาหับเอา
ญาติเพิ่นบ่ได้เว้าหยังบ่ อืมบอกให้มาเอาก็เมื่อเอาติ เอ้ยเนาะ ไปซะไปอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวสิเอาเงินซื้อให้ขนมเดี๋ยวเดี๋ยวไปลงไปเอาอยู่เด้อพุ่น โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้ซื้อหยังมาเลยแล้วมื้อนี้ก็ได้เดี๋ยวสิเอาเงินให้บักหลาไปซื้อขนมกิน โอ้ย สุดยอดเนาะเต็มเบิดนี่พี่น้องเอ้ยใหม่บ่เบิดเด้อนี่เนาะ เป็นผ้าผ้าพื้นโตแบบว่าห้องนั่งได้นี่เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งเบิ่งเอาเงินให้บักหลาก่อน แม่นเบิดนี่เนาะแม่นบ่ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม เบิ่งเบิ่ง เอ้ย มามาเด้อ
สบายดี
โอเคโอเคเอาเอาเบิ่งงัว ไปเนาะขอบใจหลายๆอืมโดยโดยโดย
ใจหลายเด้อ
ไปฉันพี่น้องเอ้ยเนาะคือสีแนวนี้แหละ เฮ้ยเด็กน้อยเพิ่นก็เว้าตามความเป็นจริงบ่ขี้ตัวบ่ขี้อำดอกพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยนั่นเด้ ก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆที่ว่าไปจิตถามแบบนี้ บางท่านเพิ่นก็ว่าบ่จิตเอ้ยว่าซั่นได้เจ้าสิถามเราเฮ็ดหยังแบบนั้นหั้นนะ บ่ถามมัดบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าจักสิถามไผนำแน่เด็กน้อยก็ตามแต่พี่น้องเนาะแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ อ่าแบบว่าถามสอเพิ่นในนั้นในนี้ให้เพิ่นเล่าออกมาเหตุการณ์ที่ว่าตอนลูกไผกับแม่ยายเพิ่นอยู่เนาะว่าเป็นแนวใดน้องเพิ่นก็คือสิเห็นนั่นแหละว่าเป็นแนวใดก็เลย อ่าเว้าไปตามสิ่งที่เห็นเนาะ ก็แล้วแต่บัดนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามีแต่ว่า อ่าคลิปนี้เอาลงไปแล้วเนาะก็มีแต่ว่าพิจารณาเบิ่งไปนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิเป็นจังใด สำหรับคลิปนี้บ่จิตเองก็มาเบิ่งจักยามใดเพิ่นสิมาบัดนี้ก็ได้เนาะ เฮ้ย ไปซั่นพี่น้องเอ้ยอ่าก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณทั้ง อ่าพ่อลุงกับแม่ป้าหลายๆที่ว่ามอบหมายงานให้ทางบ่จิตเอง อ่ารับหน้าที่เป็นสะพานบุญเนาะแต่ว่ามื้อนี้วันนี้ อ่ามา มาเห็นก็เห็นแต่เฮือนเนาะหากบ่เห็นคน <laughs> มีแต่ว่า เนาะเป็นจังใดก็ถ้าหากว่ามีหยังก็คอมเมนต์กันเข้ามาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีอยู่ดีมีแฮงเด้อป้ากับลุงเด้อ <laughs> โอเคเด้อโดยโดย